นะครับในขณะที่นะครับขวาสุดปลายสุดเลยก็คือคนที่กำลังใกล้จะเกษียณแล้ว กลุ่มนี้เนี่ยคุณแน่นอนแหละคุณรับความเสี่ยงก็ได้น้อยละนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ควรจะเลือกหาการลงทุนที่มีความเสี่ยงลดหลั่นลงไปเช่นพวกกองทุนรวมพันธบัตรนะครับหรือพวกพันธบัตรหรือตราสารหนี้
ค่ะ อืม
ต่างๆ
ค่ะ
ที่จะลดความเสี่ยงตรงนี้ไปได้นะครับแต่โดยพื้นฐานนะครับที่ผมอยากให้คนที่จะลงทุนเนี่ยคิดเหมือนกันก็คือว่า ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าโลกนี้มันไม่มี high risk high return จริงๆโลกนี้มันมีแต่
อืม
high understanding high return
ยิ่งศึกษายิ่งมีความรู้เนี่ยยิ่งจะได้ผลตอบแทนที่ดี
ถูกครับ ถูกครับ ถูกครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งเรื่องกองทุนรวมบางทีเราบอกว่าเอ๊ะเอาเงินไปฝากเอาเงินไปให้กับนักลงทุนมืออาชีพเขาช่วยดูแลสินักลงทุนมืออาชีพท่านก็เก่งแหละครับเพียงแต่ว่าคุณก็ต้องรู้ด้วยนะว่ามันเอาไปลงทุนอะไร
ค่ะ ค่ะ
อ่านนโยบายการลงทุนนะครับรู้เรื่องของสภาพคล่องหน่อยว่าเงินมันจะเอาออกได้เมื่อไหร่อย่างไร
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องรู้แล้วก็ทำความเข้าใจด้วย
ค่ะ
นะครับ
พูดคุยกับอาจารย์มาจนถึงตอนนี้นะคะต้องบอกว่าเรื่องของการออมและการลงทุนเนี่ยสามารถที่จะสร้างขึ้นได้ง่ายๆมากๆเลย
ครับ
เริ่มต้นทันทีอย่าผลัดวันประกันพรุ่งแล้วก็มีเป้าหมายสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อให้การออมและการลงทุนของคุณผู้ชมนั้นประสบความสำเร็จค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์จักรพงศ์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมไปติดตามกันค่ะว่าต้นแบบในเรื่องของการออมและการลงทุนในช่วงของ Money Style นั้นจะเป็นอย่างไรไปติดตามกับคุณสาวิตรีแก้วมณีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Style นะคะ รายการที่จะพาคุณไปสัมผัสกับ สไตล์การออมการลงทุนของบุคคลต้นแบบค่ะ และในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติพิเศษจากท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ท่านวิทูลสิมาโชคดี สวัสดีค่ะท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ด้วยภาระหน้าที่การงานเองนะคะ ตรงนี้ท่านมีสไตล์ในเรื่องของการใช้ชีวิตในช่วงเวลาว่างๆยังไงบ้างอะคะ
ก็จริงๆก็พยายามแบ่งเวลานะครับว่าทำงานกับชีวิตส่วนตัวแล้วก็การพักผ่อนให้สมดุลกันมากที่สุดนะครับแล้วก็จะพยายามทำงานที่ ใช้เวลาในการทำงานเนี่ยให้เป็นประโยชน์มากที่สุดมีประสิทธิภาพที่สุดอันนั้นก็เป็นสไตล์ที่ยึดถือมาตลอดแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยก็ เชื่อมั่นในตั้งแต่สมัยท่านจิมมี่คาร์เตอร์นะ
ค่ะ
ก็ยึดศัพท์ท่านมาบอกว่า why not the best คือทำอะไรก็ทำให้มันดีที่สุดในตอนนั้นเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาย้อนหลังมาทบทวนมาทำอย่างอื่นๆอีกนะครับอันนั้นก็เป็นสไตล์ที่พยายามทำแล้วก็ ตั้งแต่เด็กๆก็ได้มีความรู้สึกว่าระหว่าง ความสำเร็จของงานกับ เรื่องอื่นๆเนี่ยเราควรจะให้ความสำคัญเลยมากกว่าก็ต้องเรียนว่าในทัศนะของผมเองเนี่ยผมว่าความสำคัญของงานเนี่ยก็ต้องมาอันดับแรกแต่ไม่ใช่หมายความว่าครอบครัวไม่สำคัญนะครับ
ค่ะ
การให้ความสำคัญไม่ใช่ว่าเป็นการเลือกนะครับการให้ความสำคัญกับเรื่องงานเนี่ยเพราะว่าถ้าเรามีความสำเร็จในงานนะครับอะไรต่างๆก็ตามมานะฮะชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวอะไรต่างๆก็ตามมาแต่ว่ามันหมายความว่ามันต้องมี proof of success ตัวไหนตัวหนึ่งก่อนนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ ได้ถือเป็นคติมาตลอดแต่ไม่ใช่ว่า จะทำได้ 100% นะครับก็ได้บ้างไม่ได้บ้างครับ
ค่ะท่านค่ะในเรื่องของการใช้ชีวิตท่านมีการจัดสรรอย่างลงตัวแล้วในเรื่องของเงินเงินทองทองท่านมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรบ้างคะ
ที่จริงจะว่าเป็นรูปแบบที่ชัดเจนก็คงไม่ใช่นักนะฮะแต่ว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยก็ยึดกระปุกออมสินเนี่ยเป็นหลักนะฮะหยอดเงินไปพอทำงานสมัยก่อนการทำงานเป็นซองใช่ไหมฮะเป็นซองแล้วก็สมมติได้10,000เนี่ยก็คิดว่าเอาเป็นเงินสดในซองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
20% เลยใส่ไว้ในซอง ก็เดือนละ 20% 20% 10,000ก็เก็บไว้ 2,000 นอกนั้น 8,000 ก็ไปใช้นะไปใช้จ่าย เป็นเรื่องสัพเพเหระนะครับแล้วก็พอโตขึ้นมานิดหนึ่งก็เริ่มรู้จักเรื่องการลงทุน ใช่ไหม
ค่ะ
20% เราก็เริ่มออมแล้วอีกหน่อยเราก็เริ่มคิดถึงชีวิตครอบครัวที่ชีวิตส่วนตัวก็มีการซื้อประกัน
ค่ะ
ประกันภัยประกันชีวิตแล้วก็มีการไปออม สมัยก่อนก็ ตัดสินใจเรื่องซื้อหุ้นบ้างไม่ซื้อหุ้นบ้างนะฮะ
ค่ะ
ซื้อพันธบัตรรัฐบาลมันก็แบ่งจัดสรรปันส่วนแต่ว่าโดยสระตะแล้วเนี่ยก็คิดว่า เป็นการออมเป็นการลงทุนเป็นการเก็บเนี่ยก็ประมาณสัก 40% นะครับแล้วก็ 60% ก็เป็นการใช้จ่าย ใน ชีวิตส่วนตัวนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พยายามทำมาตลอดแล้วก็พอสมัยนี้เป็นการ เบิกจ่ายเงินเดือนเนี่ยผ่านแบงก์แล้ว
ค่ะ
ก็คิดว่ามันก็ยากขึ้นในการที่จะจัดสรรปันส่วนพวกนี้นะครับแต่ว่าเราก็จะมีเรื่อง
ค่ะ
การซื้อ พันธบัตรรัฐบาลเนี่ยก็ในสัดส่วนที่สำคัญ
ค่ะ
เท่าที่เดิมเคยทำให้ได้แล้วก็มีการซื้อหุ้นบ้างมีการเก็บทองบ้างในสัดส่วนก็ยังคิดว่าประมาณ 40% ก็คงยังทำได้อยู่ทั้งหมดนะฮะทั้งหมดนะ
ค่ะ
ภาพการออมการลงทุนอะไรนะครับอีก 60% เนี่ยเอามาใช้จ่ายชีวิตส่วนตัวในส่วนที่ผมว่า 40% ที่ตะกี้ว่ามันก็มีเรื่องของการ เป็น asset
ค่ะ
ด้วยเช่น ก็การซื้อ asset บางส่วนแล้วก็การซื้อที่เรียกว่า knowledge infrastructure ก็คือเรื่องซื้อหนังสือหนังหาซึ่งผม นอกจากที่เป็นข้าราชการประจำยังมีโอกาสได้บรรยายพิเศษด้วยเพราะฉะนั้นการตุนคลังสมองการตุนคำบรรยายมันต้องลงซื้อหนังสือเหมือนกันก็คงอยู่ใน 40% นี้เพราะว่าค่าหนังสือแต่ละเดือนก็ใช้จ่ายเยอะเหมือนกันนะ
เป็นการ ค่ะ เป็นการลงทุนในความรู้ใช่ไหมคะ
ยิ่งมาเห็นหนังสือ ในคนลงทุนในความรู้
ท่านคะแล้วอย่างนี้มีการวางเป้าหมายบั้นปลายชีวิตไว้ไหมคะหลังจากเกษียณราชการนี้เราจะนำเงินตรงส่วนนี้ไปใช้ทำอะไรบ้างอะค่ะ
เงินส่วนนี้มันก็คงให้ดอกให้ผลที่จะมาใช้จ่ายเป็นระยะระยะตามกำหนดเวลาของมันใช่ไหมครับอันนี้ก็คง
ค่ะ
ส่วนเรื่อง ก็ยังไม่ได้วางแผนได้ชัดเจนนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่ามีแต่ว่าหลังเกษียณไปเนี่ยเราจะทำยังไงกับเงินออมส่วนนี้หรือว่าหลังเกษียณเนี่ยจะเอาอะไรมาเป็น เครื่องยืนยันความอยู่รอดนะครับก็คงจะต้องหางานอดิเรกทำนะครับเพื่อจะมาจุนเจือพวกนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจทีเดียวค่ะนับได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีในการออมนะคะมีการแบ่งสัดส่วนในเรื่องของการออมที่ชัดเจนค่ะสำหรับในครั้งหน้านะคะบุคคลต้นแบบในรายการ Money Style จะเป็นใครอย่าลืมติดตามได้วันนี้ดิฉันสาวิตรีแก้วมณีและคุณวิทูลสิมาโชคดีลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับสไตล์การออมของปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะออมสูงทีเดียวนะคะถึง 40% ค่ะช่วงนี้ค่ะทิ้งท้ายกันสำหรับงานทางด้านของงานสัมมนานะคะที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมที่อยากจะศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนใน Gold Future นะคะโดยทางด้านของ บริษัทฮั่วเซ่งเฮง Gold Future นะคะจะจัดสัมมนาค่ะกลยุทธ์การลงทุนใน Gold Futures นะคะในหัวข้อไขข้อข้องใจในทุกประเด็นสำหรับ Gold Futures นะคะโดยเป็นวิทยากรจากฮั่วเซ่งเฮงค่ะในวันที่ 18 มกราคมนี้นะคะตั้งแต่ 6 โมงเย็นไปจนถึง 2 ทุ่มณห้องประชุม 1101 ค่ะอาคารตลาดหลักทรัพย์สำรองที่นั่งได้ก่อนนะคะที่ Set Call Center ค่ะ 022292222 ค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะร่วมส่งความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะสามารถที่จะส่งนะคะในส่วนของของเล่นและก็หนังสือมาในโครงการส่งของเล่นและหนังสือสื่อความรู้สู่ห้องสมุดนะคะเปิดรับบริจาคทุกวันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มกราคมค่ะที่ชั้น 1 อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะสอบถามเส้นทางได้ก่อนค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ 022292222 ค่ะ ในส่วนของรายการ Smart Money ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะดิฉันโสภาชันทารุใหม่ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ